สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสอยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่ห้วยจางครับ ต่องวดปู่กะเพิ่นกะ ให้ไว้เนาะครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้เมื่อนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะว่าปู่เพิ่นมีฟันอีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง ทางช่องเป็นแนวทางสื่อเนาะครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกับผ่านคันมักคันชอบค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมนะครับเนาะ หน่อยขอกำลังแรงใจหน่อยนิดนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เอฟ ซี ครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจสู่ต่อไปหาเลขเด็ดเลขดังฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับเอา เพื่อสิบ่พลาดข่าวสาร ใหม่ๆจากทางช่องของพอสอยพารวยผู้เฒ่าพารวยเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ปู่เพิ่นมีธุระมื้อนี้จากด่วนจักหน่อยครับ เอฟ ซี ครับผมขอเวลาจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวปู่เพิ่นจะออกมาเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็สิเดินทางไปเลยเพิ่นมีธุระติดนิมนต์ครับมื้อนี้ครับ เด็กแนวทางครับ ไป เอฟ ซี ครับผมไปหาปูเนาะครับเนาะ ปูเพิ่นกำลังทางท่าอยู่ เตรียมสมุดดินสออยู่เด้อครับ เอฟ ซี ครับเมื่อกี้นี่ โอ้ เปล่าน้ำปูไหลหอบแหกๆ
<laughs> โอ้ เศร้าหาภาพพี่น้องทั้งหนึ่งอืม
เออ
มีธุระไป
ปูมีธุระพี่น้อง
โอ้ครับผม ติดติดนิมนต์บ่ปู
ไอ้พี่นิมนต์
นิมนต์เพิ่นนั่น
อืม อืม
เพิ่นตายเมื่อวานนี่
โอ
โยม้เพิ่นเสียชีวิตตาย
โอ้ครับผมอืม
เกือบมาบ่ทันพี่น้อง
ไปสิได้ไปส่งสการ
ครับ
ไปสวดมาติกา
โอ้ครับผม
เพิ่นก็มาหับไปสวด
อืม
ในบ้าน
ครับผมอืม
สิประมาณก่อนเที่ยง
โอ้ยใกล้แล้วตัวนี้นะ
ก็สิ ศพออกหลังเที่ยงพอดี
ครับผมอืม
ย้ายจากบ้านไปเมรุ
ครับ
ครับผม
ครับนมัสการนะครับปูอ่าผม
ผม
สาธุเจริญพร
ครับผม
ทุกคนทุกท่าน
นมัสการครับผมเนาะ
ครับ
ติดตามแนวทางปู่ห้วยจางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เนาะเป็นจังไดงวดนี้พี่น้อง
มีหมานกันบ่น้อ
อืม
อืม จังได
อืม
เออพระ
งวดที่แล้ววังหัน
งวดบางหันกับบ่เรื่องฝันอยู่
ครับ
ครับ
กับมหาเฮงน่ะ
ครับ
ผู้ฝันว่าพระสามรูปนางเฮียงกันนี่เขาตี
อ่า
อืม
บ่นะ
เออ
ตีบ่เส้นนี่
เออ
เออ
คุยกันเนาะ
ครับผมอืม
สิตีเอาบ่นะ
อืม
เออ
อืม
โอ้กับเขาของปูเนาะสามเจ็ดเนาะ
เออ
นั่งเฮี้ยงกัน
เออ
เออ
อืม
อืม
อันอันที่ฝันว่าเห็นเลขเนาะ
ครับผม
ครับ
เห็นเลขแล้ววันนี้เลยว่าหลังจากเห็นเลขแล้วพระมานั่งเฮียงเฮียงกันสามรูปนี่
ครับ
ครับผม
มีพระ อยู่บ้านใหญ่รูปหนึ่งพระในบ้านรูปหนึ่ง
อืม ครับ
ปู่รูปหนึ่ง
อืม
นั่งเฮียงกันเอ๊ะคิดอยู่เด้ สามเจ็ดเจ็ดสามเด้อเนี่ยนะสนอก
<laughs>
ผมบ่กล้าบอก
อ่า อืม
ขัดขัดเว้าไปมันก็สิหลายเนาะ
สิหลายตัว
แต่ว่าก็เว้าอยู่เด้
ครับ
คำว่าตีเป็นเลขให้
มาอ่าแม่นอยู่ตัว
เว้าอยู่ว่าพระนั่งสามรูป บ่ตีเป็นเลขแต่ว่างวดนี้มันฝันมาสองครั้งแล้วเด้
อืม
ฝันฝันมาสองครั้งนี่
อ่า
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดฝันเทียหนึ่ง
โอ
ครับ
้
อืมโอ้หลังเหล็กออกเลยตัวนี้
แม่นสิบเจ็ดนะฝันเทียหนึ่ง
ครับอืม
กับเมื่อคืนนี่แหละ
อืม ครับผม
เมื่อคืนนี่ฝันคุยกัน อันว่าเรื่องฝันวันที่สิบเจ็ดก่อนเนาะ
ครับ
จำจำได้เหมือนอยู่ดอกว่าบ่ยาว
ครับผม อ่า
อืม
ฝันน้อยหนึ่ง
อืม
ฝันว่าไปงาน
ครับ
งานนั่นน่ะเป็นงานเอ่อ เขาเจ้ากินเอียงกินสนุกสนานกันนี่ล่ะ
ครับ
โอ้งานเรื่นเรื่อง
แม่น
อืม
กินเหล้าร้องเพลง
โอ
อืม
้
กินเหล้าร้องเพลงรถโยมมีผู้หญิงมาขอเงินปูซะนะ
ครับ
ครับ
ขอเงินปูโอ้ยขอเงินเนี่ยซะ สิไปซื้อเหล้าสิเนี่ย
โอ้
โอ้ยบ่มีดอกเงินเนี่ยมีเงินยี่สิบบาทหนึ่งซะหน่อย
อื
ครับ
บอกนะ
ม
มีเงินยี่สิบบาทใบเดียวเนี่ยซะหน่อย
อืม
ยี่สิบบาทใบเดียวเอาบ่ละเงินยี่สิบบาทเอาซั่นยังว่าอยู่
เออ
เงินก็ขาดขาดเด้ขาดบ่แม่นขาดเหมือนเด้ขาดเวกนะ
เออ เออ
เงินใบยี่สิบเก่าๆเด้ใบสมัยนี้ล่ะไปแข็งๆน่ะ
ครับ อืม
ครับ
ขาดฉีกออกมาเอาขาดขาดก็เอาว่า เอาอยู่ยังมันมันมีหน่อยมียี่สิบบาทเอาวะ
ครับ
เอาอยู่ยี่สิบบาทก็เอา
อืม
ก็ว่าก็เท่านั้นละฝัน กระจกออกมามาเบิ่งว่าเงินก็ขาดขาดเอาอยู่บ่ซั่น
เออ
อืม
คือให้หน่อยแต่ยังว่าอยู่เอามันมีเท่านี้ซั่นนี่ <laughs> มันมีเท่านี้ซั่นน่ะ
เออ
อืม
สิเอาบ่เอาบ่เอาก็
ผู้เอา
บ่เอาตัวซั่น
เออ
เอาเอายังว่าอยู่
อ่า
อืม
อันผู้หญิงน่ะมวนนะมวนเมาเหล้าหั่นน่ะใน
ครับ ครับ
อ่าได้
เออครับ
ฝันน่ะ
ได้ที่แล้ว
อืม
ได้ที่แล้วบ่ได้เรียก
อืมตัวได้ก็เอาอะสิ
อืม
เท่าไหร่ก็เอา
ครับผม
อืม
แต่เมื่อคืนนี้ฝันว่าโศกันเรื่องเลขนี่ล่ะ
โอ
อืม้
กับกลุ่มในวัดนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
ญาติโยมในวัดนี่ล่ะ
อ่าอ่า
โศกัน โศกันว่าผู้นั้นว่าเลขตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้อยู่
อ่า
อืม
อันเป็นลาง
ครับ
ครับผม
ๆผู้ผู้คนน่ะจักเป็นผู้ใดนี่
โอ้หลายวะต่อ
อืม
หลายต้องจำได้ผู้เดียว
ครับ
อันที่บอกนะผู้เดียวเพิ่น
อ่า
เลขน่ะมันก็ถามเพิ่นว่า เลขมันสิออกตัวใดนอซั่น
อืม
อืม
เลขเพิ่นฝันนี่นะเว้าเรื่องเพิ่นฝันเนาะ
ครับ
ครับผม
เมื่อวานนี้เว้าเรื่องเลขหลวงพี่เพิ่นฝัน
อืม
เพิ่นฝันจังซี่ เพิ่นฝันว่ามีผู้มาเขียนเลขให้เพิ่นใส่กระดาษขาวๆนะ
อืม
เลขสามน่ะมันสามตัวเฮียงกันเลย
โอ้
เป็นต้องสามนะในกระดาษนะกระดาษขาว
ครับ
โอ
อืม
้
แล้ววันนี้วงกลม วงกลมเลขเลขสามตัวนะเลขสามสามตัวนะเอาปากกาแดงวง
ครับ
วงกลมมุนลุนเลย
อืม
กลมงามขนาดเพิ่นว่า
อ่า
โศกันนี่เนี่ยเว้ากลางเว้นนี่
อืม
อันเว้าความฝันเพิ่น
ครับ
ครับ
หลวงพี่อยู่วัดนี่ล่ะ
อืม
มื้อแลงมาเมื่อคืนนี่ปู่เราฝัน
อืม
เอเลขหลวงพี่ฝันมันสิเป็นตัวใดหือซั่น
เออ
อันสามสามตัวแล้ววงกลม
อ่า
เออ
วงกลมเอาสีแดงวง มันสิเป็นตัวใดเนาะคุยกันเนาะ
อืม
อืม
ในฝัน ผู้หนึ่งว่าโตนั่นโตนี่
อ่า
หลายโตมีผู้หนึ่งว่าพอทำเพิ่น
อืม
พอทำที่เพิ่นอยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ทำเพิ่นว่า เลขมันก็สามสามกับสามเก้าตัวซั่นเพิ่นว่า
เอ
โอ
เพิ่นว่านะ
อครั้บผมอืม
เพิ่นว่าเท่านี้
เออ
อ่า
อืม
มันที่เป็นตัวใดก็เป็นสามสามกับสามเก้าตัวซั่นเพิ่นว่า
อืม
นี่แหละในฝันนะ
อืม
แล้วมื้อเช้านี่ก็
อืม
อืม
ทำวัดแล้วก็เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่
ครับ
อืม
อ่า วงวงสีแดงเด้
ครับ
อ่า
เออวงกลมมุนลุนเลย
อืม
เออวงซั่นล่ะ เนี่ย อันนี้มีผู้เขียนใช้กระดาษยื่นให้เพิ่น
อื
ครับ
ม
แล้ว ปูมาฝัน
อืม
ฝันว่าได้เว้ากันแล้วบัดนี้ ในฝันมาพิจารณาเลขตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ตัวสามสามสามตัว
อ่า
เอาวงกลมเอาสีแดงวงนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ถามผู้ใดเว้ยก็ว่าโตนั่นโตนี่ ลายโตแล้วโอ้ยบ่แม่นดอกสันคุยกัน
อื
อืม
ม
ผู้พอทำเพิ่นผู้เพิ่นนั่นมาเที่ยวมาอยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าเอามันก็สามสามกับสามเก้าตัวเพิ่นว่าน่ะ
อืม
อ่าที่เป็นตัวไหนเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นวะ
เป็นบ่แม่นตัวอื่นน่ะเพิ่นว่า
ครับผม
เออเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อืม
อ่าคือแปลเพิ่นแปล
เพิ่นแปลให้นะเพิ่นว่าเพิ่นแปลให้ปริศนาว่า
อืมเพิ่นแปลปริศนาออกมาแล้ว
มันก็เป็นสามสามกับสามเก้าตัวเพิ่นว่า
ครับ
อ
อืมื
ม
เพิ่นว่าซำเนี่ย
อืม
อ่า
ในฝัน
โอ้ในฝันน่ะกับแปลของท่าน
แม่น แปลจังซั่น
ครับเพราะว่าสะ
เพิ่นแปลให้นะ
คัดเป็นไรสูตรคูณกับสามสามเก้าแล้วเนาะ
แม่นสามสามเป็นเก้า
เนาะ
ครับผมอืม
ง่ายๆนี่ติ
เออแล้วก็สามมันเลขสามตัว
เออ เออมันเลขสามสามกับสามสามเก้าครับผม
เออเพิ่นหลบบ่ว่าอันวงกลมแดงเพิ่นบ่เอิ้นบ่เอ้ยศูนย์ขึ้นมาเด้
เออ
เออเพิ่นมาว่าศูนย์นี่ติ
บ่บ่มีว่าศูนย์
อืม
เพิ่นมีแต่ว่ามันก็สามสามกับสามเก้าหั่นตัวเพิ่นว่า
โอ้มันก็มีโอกาสสามศูนย์นี่ก็ได้คือกันนี่แหล้วเนาะ
แม่นมันวงแดงแม่วงกลมแดงนี่เป็นศูนย์
เออ เออ อืม
ปูก็เลยตีไปสามศูนย์นำเด้
ครับผม
อ่า
ปูน่ะตีไปสามศูนย์ศูนย์สามน
อ่า
อืม
ำสามสามตัวน่ะมันมันเป็นบวก
อืม
แม่นบ่
ครับเป็นคูณ
บวกกับคูณนี่ก็เป็นเก้า
ครับผม
นะ
อืม
เนี่ยปูตีสำนึก
นะ
พากันตีแล้ว
อืม
ไปฝัน
อ่า
ปูน่ะตีไว้แล้ว
อืม
ไปฝันตื้มเมื่อคืนนี่
โอ้
ประมาณตีสองแล้วล่ะ
ซ้ำกันกับย่ำความฝันตัวนี้
แม่นย่ำย่ำความฝันเพิ่น
ครับผมอืม
คุยกันกลางเว้น มื้อเช้านะมื้อเช้าวานคุยกันแล้ว
อืม
มาย่ำไม่ฝันมาย่ำความฝันเพิ่นมาถามกัน
ครับ อืม
ว่าความหมายของฝันเพิ่นนี่เขาตีตัวใดหั่นนะ
ครับ
ครับผม
อืม
ผู้ใดก็ตีตัวอื่นมานี่มีพอทำผู้เดียว
นะ
อืม
เพิ่นตีสามสามกับสามเก้าตัวเพิ่นว่า
อืม อืม
เพิ่นว่าซำเนี่ย
ครับ
ครับผม อ
อืมื
ม
แต่วงกลมเนี่ยมันมันเป็นเป็นวงกลมอ้อมเนี่ยมันเป็นตีสามศูนย์นำ
อ๋อ ครับ
อืม
ขาขามาบังไว้
มาบังไว้อาจจะมาบังไว้
อืมครับผมอืม
เป็นปัญหาอยู่เด้
แม่นครับผม
อ่าในปัญหามีอยู่ตัวให้มันเลขอยู่ให้มันปัญหานะ
ครับผม
เป็นปริศนาหน่อยๆเนาะปู
แม่น ตีสำนั่นล่ะ
ครับ
เลขที่ได้คือเท่านั้น
อืม
เพราะว่าเพิ่นตีความฝันให้แล้ว
ครับ
เมื่อเช้านี้ก็เว้าอยู่
ครับผม
โอ้เมื่อคืนนี้ก็ฝันนี่ล่ะเว้าให้เพิ่นฟัง
อ่า
อืม
ฝันว่า เพิ่นซื้อพ่อใหญ่เตี้ยเนาะ
ครับ
อ่า
เพิ่นซื้อพ่อใหญ่เตี้ย
อืม
โอ้หลวงพี่เรียกหลวงพี่ฝันเมื่อคืนนี้
อืม
ผมบดฝันว่าพ่อใหญ่เตี้ยตีเลขที่หลวงพี่ฝันให้เลย
เออ
เพิ่นพ่อใหญ่เตี้ยเราก็ตีสามสามกับสามเก้า
ครับ
ในฝัน
อืม
ในฝันมาย้ำความฝันเนาะ
ครับ
เนี่ย
อืม
ในฝันมาย้ำความฝัน
เออ ซ้ำเพิ่นซ้ำเพิ่นมาย้ำให้หันแหล้ว
ย้ำซ้ำเพิ่นย้ำให้คิดว่า
ครับอืม
มันมันออกหลวงพี่แล้วมาเข้าหาปูนบ่ล่ะ
ครับ ครับอืม
เพิ่นเป็นผู้เริ่มฝัน
อืม
เพิ่นมาเว้าสู่ฟัง ปูเลยมาฝันตื่ม
ครับ
ครับผม
อืม
เพิ่นอาจจะมา เพิ่นได้ยิน เว้ากัน